Into the night.
อ่านอะไรมามากมาย เรื่องนายเมื่อไม่มีอาวุธข้างกายอย่าลืมว่าเราเป็นเพื่อนตายเกิดเป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือดลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้วันร้ายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายนี่แหละมิตรแท้
พวกก็สามัคคีแล้วเธอมีปัญหาบรรยากาศทั้งห้องตึงอะคนละไม้และคนละมือก็จะเกิดเป็นมาทำเล่ามาห้องตึงอะปฏิบัติกับพุทธกับปฏิบัติกับกูจำเอาไว้ข้อหนึ่งอะในทางปฏิบัติในคดีทันโทร5191พ่อมึงอะมึงก็นั่นมาละเดี๋ยวมึงเล่นตุ๊กเป๊ะคนฉันทำยาได้เหน็บกัด
จะลงมาดิ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็มีคิดเลยว่าที่มันนะเพื่อนกูตินเกือบร้อยบาทไม่เก็บบัตรคนที่ได้ปฏิพูดแต่ว่าทำศิลปกรรมก็ตีนไอเด็กสัตว์ก็ไม่นึกเลยว่าแท้จุงเบยถ้ามีแค่นั้นเข้าเบิกคอใส่เหล็กดัดคำที่ว่าปฏิบัติการอย่าไปหาอยู่บาบาทำมึงลงทำเร็วแล้วกูก็เข้าไม่ได้ให้มึงด้วยแผ่นทองคำเปลว
เริ่มอยู่ ครับ โฟโลมันอยู่เหรอ รอเล่นได้ยัง
ปฏิวัติปฏิการพลพรรคเลยใส่ที่ฟัง
ก็
ทุกวันนี้ไม่ได้เข้าฟิตเนสแต่กูใช้ตัวกูเองเป็นดัมเบล น้ำพึ่งเรือจะพึ่งเสือ
น้ำพึ่งเรือที่เรือ
เมื่อกฎหมายไม่ได้อะไรขึ้นมา
กฎหมายไม่ได้ ขึ้นมาความ
ความยุติธรรมกูมีแต่เพื่อน
ฮะไหนกันหมดเลย
เพื่อน
พึ่งพาทำเพื่อนกูทำให้เลือดมันขึ้นมา
มีใครรับปั๊มยศไหมอ่ะ
อะไรมามากมา
มี
ยเรื่องเรา
คนแล้วใช่ป่ะ
ใครครับ
ก็เหมือนเรื่องนายเมื่อไม่มีอาวุธข้างกายอย่าลืมว่าเรามันคือเพื่อนตาย
ชื่อ แป๊บนึงนะ เนี่ยชื่ออะไรชื่อโน้ตอ่ะ
เกิดเป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้อันตรายแต่ไม่เคยคิด
เขาปั๊มยังไงอ่ะ
สมิง
แพ้
ไม่รู้เหมือนกัน
จอม
สู้จนสุดท้าย
ต้องติดต่อกันเอง
เฮ้ย
นั่นแหละมิตรแท้
ไม่ได้เป็นแค่เด็กแต่ดูตีนมันแม่เหล็กสมิงดิแดนครูก็วันเดียวเลยวันสุดท้ายที่ง่ายคือเมื่อวานไม่เคย
ผมยิงมันไปนัดหนึ่งละ
เห็นในทีเอสอะไรปั๊มยศ 700 DX ใช่ป่ะ
ดูแคลนปกติแล้วมันจะมีไม่กี่คนรับกระสุนได้แทนกูยังไม่รู้ว่าเจออะไรแต่ละวันนั้นบริการปืนออโตเมติกมันเจ็บกู
อ่า
ผมจะเป็นตำรวจอ่ะขอปั๊มได้ปะ
แทน วันนี้เขาไม่ทิ้งเลยมาท้ายก็มาดูตอนที่มีความรุนแรงถึงมันยังไม่ทูดได้เวลาผ่านแต่ละวันที่เราต้องคนหนึ่งแทงกัญชาธรรมตากูเบาความเศร้าธรรมตากูมันแดงรู้ไว้กูนั้นไม่ได้กินและไม่ได้นอนเพราะชีวิตเพื่อนกูมันแพงคอยความแค้นใช้กระสุนเราปีนภาวนาทุกวันให้หัวใจเราคลีนฆ่าได้ยังไม่ได้ไม่ได้มาเอาฟรีมึงจะเอาลูกปืน
อ๋อเจอแล้วครับ
รู้ว่ามึงจะเอาตีนกรรมการก็ไม่มีโดนฟันโดนตีกูไม่ได้เป็นเด็กแค่เหล็กบาดเป็นการก็ไม่มีให้มึงเดี๋ยวกูร้องเลือดไม้เจ็ด
แตกแล้วพี่
หลังอู่ระวังนะจ๊ะ
ขาดคนอย่างมันไม่ได้เข้าใจความเพื่อนตายเด็ดขาดก็ไม่ได้มันกูไม่ได้ขึ้นในเวทีเดี๋ยวฟรีพี่เก็บกวาด
หายกันหมด
Let's go fuck
รถจากไหน
stand your ground and fight.
ผ่านอะไรมามากมายเรื่องเราก็เหมือนเรื่องนายเมื่อไม่มีอาวุธ
ก่อนเจอนะ
แตกเออสวย
ข้างกายอย่าลืมว่าเรามันคือเพื่อนตายเกิดเป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้อันตรายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายนั่นแหละมิตรแท้
SCGM
สะเทินน้ำสะเทินบกเรือขึ้นเสาชีวิตแม่งยากเหมือนแบกเรือยางขึ้นเขาไม่เคยเสียขวัญพวกกูนักรบซอมบี้สถานการณ์เลวร้ายกูชอบแถวหน้าจอเท่สอบจามาเป็นของดีก็ชายชาติเป็นนยสถานใส่กับฝังมาคือไทยจนวายวาดทหารราบขอรายงานตัว วิกโยธินภาคสนามและการทัวร์
Let's go fucking mental. Stand your ground and fight.
ตั้งแต่กูรู้ความถามกูได้ ว่าคนตายแต่รุ่นปู่รู้คนไม้เมื่อเราทุกข์คมเองเคยเก่งใคร ไกวก็ไฟกูอีดับจับด้วยมือ
Even though
I'm just doing my thing.